สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงโอวัลตินเย็นค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีผงโอวัลตินค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด และน้ำร้อนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ผงโอวัลตินนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเติมน้ำร้อนค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 100 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 120 ml ค่ะ ต่อไปใส่นมข้นหวานนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ สุดท้ายใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 30 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ